มันจะไม่ปิงใช่ปะ โอ้เจอห้องเร็ว <laughs> เจอห้องโคตรเร็วเลย ไอ้ห่า จะโอ้โห ถ้าถ้ากูไม่โดนเมียนมาสไตล์เล่นนะ ถ้ากูไม่โดนเมียนมาสไตล์เล่นนะจะเหี้ยมากเอาว่ามาดูกัน เขาเล่นอะไรกันนะเก็บตัวแบบเล่นอะไรดีวะเนี่ย อืมน่าจะอุบาทอยู่แหละ เล่นอะไรดีวะเล่นโรมแล้วกัน <laughs> เล่นโรมแล้วกันด้วยความมั่นหน้านี้เล่น เล่นได้ อึสไม่เอาอ่ะ skin นี้มันฟรี <laughs> skin นี้มันฟรี มีบัตรยืมแล้วก็ใช้ไปนะฮะ เอาแฟนนี้ไปยืนเลน <laughs> เอาว่าช่างมันไม่สมดุลอยู่แล้วมันคือเมียนมาสไตล์เว้ย เราเนียนไปกับคนพม่าแล้วตอนนี้ โอ้ ไอ้ข้างล่างมาเป็นผัวเมียไอ้ด้านบนก็ ฮายายแล้วเหรอ ฮายายแล้วเหรอกูจะตายแล้วนะไม่เป็นไร อาจจะได้อยู่อาจจะได้อยู่มีไฮเลด้วยเคาน์เตอร์เพียวๆเลย ถ้ามันเป็นแฟนนี เดินเลนน่ะมันจะดีกว่าลิงนะ มันจะดีกว่าลิงมากเลยแต่เอาเป็นว่าชักมันแล้วกันปล่อยเขาเล่นไป ถ้าแย่คือแย่เลยนะจบ ไม่ไม่มีข้อกังขาอะไรทั้งนั้น กูควรจะช่วยใครเนี่ยไปไว้ด้านบนแล้วกัน ปล่อยเขาแย่งกันไปนะ เอ็มเอ็มเขาไปใครนะ อ๋อนั่นลืม ตอดได้อย่ามาซ่ากับราฟาเอลต้นเกม ต้นเกมลาฟามันเดี๋ยว ลืมเลย อ่าแหลกนิดหน่อย นะ อ้าวขอโทษ ขอโทษว่ะ ไม่ไงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฟันนี่ แฟนนี่ ไปไหนโอ้ยแหลกโคตร อ่าแหลก ใช่แหลกได้ยังเนี่ย ถ้ามันแหลกต่อนี่อาจยากมากเลยนะ โอ้ my god ไม่ได้เหมือนที่คาดไว้เท่าไหร่ โอ้ไม่ตายโอ้ไม่ตาย ไม่มีไม่มี
Hello.
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นเล่นอะไรเนี่ย ก็ไม่นึกว่าจะมาแบบนั้น ไม่ต้อง <laughs> มานาเหมือนจะหมดเลย มาตีไหม พี่ครับโอเค อืมมานาเหมือนไม่มีนะ ไอ้ กู กูไม่รู้จะอะไรจริงๆแล้ว กู กูไม่ควรช่วยใครตี ไอ้ห่าทุเรศมาก จะดักเลย คิดว่าเขาจะไม่รู้เลย ว่าช่างมัน โอ้โห ถ้าจะมาขนาดนี้ จัดเลยก็ได้ จัดเลยครับ จัดมัน โอเค โอ้ยหาโคตรแหลกเลย โอ้โห หิวได้ หิวได้ ให้อยู่รวมตัวกันแล้วหิว เดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นเกินไปไหม โคตรหิวอ่ะ โอ้โห เกือบล้านแล้ว เกือบล้านจริง มันมันเละขนาดนั้นเลยเหรอวะตรงด้านล่างนี่
Surprise, bitch.
อื ม โดนด้วย ไม่ สวย โคตรดีไอ้ห่า ทำห่าอะไรเนี่ย เอาฮิวหน่อยไหมแฟนนี้ แต่นางก็จะกลับเอาไว้ชักมันแล้วกัน
Hello.
หลัก อืม มันจะหอมหวานอะไรอย่างนี้ ไม่มีแล้ว มันจะมีหรอก เอาจริงเลย เอ้ยถึง <laughs> นี่ก็จะไม่ถึง ก็ลุ้นตั้งนานไหม ปล่อยไว้ก่อนได้ไหม ช่วยก็ได้แม่งเลย ใจเย็นพี่ อย่าเพิ่งด้าน โอ้ยฮะ เออ ฮิวขั้นสุดยอด ได้เชื่อ อู้ เฮ้ย เรารู้สึกว่าเราเล่นดี ก็เฮียละ เอาทำไมโดนกูวะ โอ้ย โอ้ยอย่า
Hi.
นี่เขาอีโมดใส่เราด้วย เราไม่อีโมดกลับเพราะเรายิง เพราะเรายิง โอเค เอาฮะ เอา เดี๋ยว ผมเคาน์เตอร์คุณครับ คุณก็เอานะครับ เอาไว้ช่างมันแล้วกัน นำพาไป โอ้สวย กะจะอันติซะหน่อย แต่ไม่ตายไม่เป็นไร ไม่อยากเอา เพราะตายห่ากันหมดแล้ว อือหือ ไม่ใช่ว่าถอยมาเท่ากับตายสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวคนห้าว มารับฮิวเราก่อน มารับฮิวเราก่อนอ่ะ โอ้ อู้สวย อู้สวยเลย สวยมาก อันนั้นทำไมแบบ โอเค ไปแล้ว เขาไปแล้ว เขาชิบหายแล้ว แฟนนี่ ปอมเปิมกูไม่เคลียร์แม่งละ I have a salo โอ้ยแหลกอะไร What happened อันนั้นก็แบบรีบจัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรเชื่อเรา <laughs> ไม่เป็นไรเชื่อเรา จากการคนแบบอะไรวะ จากการคนหน้าเหมือนไส้ บัฟฟรี บัฟฟรี มันไม่ฟรีแล้ว กูต้องช่วยใคร เออช่างมัน เอาตัวนี้ก็ได้ อื้อหือ ไม่อุบาทก็สักอย่างอะลำธาร เดี๋ยวลิง ลาก่อน ลาก่อน อุ้ยเดี๋ยว กูจะถอยแล้วอย่า เกินไปไหมอ้าว ได้ด้วย ไปที่ครับ ทำไมหิวอ้าว What the fuck อ้าว ได้ ได้เฉย เป็นตัวละครที่ชิลที่สุดแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เราแค่เดิน แล้วก็ตี แล้วก็หิว อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว หลุดไปได้ไงวะตรงนั้นน่ะทำได้ อ้า อ้า อุ้ยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบับด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ตายเลยนะ <laughs> นิดเดียว อุ้ยอย่า ตกใจ เอาแล้วโดน ไม่เป็นไร เชื่อมั่นในตัวเรา มันต้องดีขึ้น ฆ่ามัน โอ้โห คนคอมโบ มารับอยู่ โอเค ถือว่าครูดาวเร็วอยู่ อะไรวะเนี่ย กูรีบใช้จัง ฮะ โอเค อะไรวะ เป็นไร โอ้ โอ้ my god อย่าเข้ามา กันไว้ก่อน โอ้โห เกือบตาย เกือบตาย I am healer I am healer I healer I healer มีอยู่จริง มีอยู่จริง ตีไหมกูชี่ เดี๋ยวจะตายจริงนะ <laughs> ได้ด้วย ได้ด้วย ไม่นะ โอ้โห ไม่ตายว่ะ ทำไมเหมือน ทำไมเหมือนกูพูดมันอยากให้เพื่อนกูตาย กูอาจจะตายจริงไอ้ห่าถ้ากูอยู่ต่อ จะเจ็บ โอ้โห เฮ้ย ดูไม่ทัน กลับมา ต่อจากระยะไกล เมื่อไหร่ เมื่อไหร่กันหนอ เข้าไปเลย เออ <laughs> ทำได้ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูโดนล่ะ โอ้ย แหลกแหลกแหลก ตรงนั้นหายา ตรงนั้น อืม ดีจริง รีบไปเร็ว
Surprise, bitch.
ได้ด้วย โอ้โห มันแค้นมากอะ แบบอย่าให้ตาย ไปไหนแล้ววะ โอ้นั่น รอกูก่อน โอเค สวย กะไม่ลาดนะ ไม่มีแล้วอะ มันก็รีบกระโดดจัง <laughs> ได้ด้วยว่ะ ได้ด้วยว่ะ แล้วเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย อันนี้ก็หยุดโชว์พาวสักทีดิ ตัวตีป้อมไม่มี โอ้ได้แล้วได้แล้ว โอเค อย่างนั้นก็มีทั้งพลังเวท มีทั้ง อืม สักอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เช็ด โอ้เช็ด โอ้ yes ยังไม่มี โอ้ yes อย่าเข้าไปอย่างนั้น อือหือ นี่อะไรเนี่ย ทำไมตายไปสักอย่างนะ โอ้โห กูแลดูดูแย่ขึ้นมาทันที ไม่ต้องผลักก็ได้ ดูเอา น่าจะตาย อุ้ยไม่ตาย โอ้ดวงแข็งมาก แล้ว อือหือ อันนี้น่าจะตาย กลับพี่กลับ พี่ออกพี่ โอ้โห ไม่ทัน ทำไมมาตายรัวๆเลยวะ เหมือนคนห้าวอ่ะ ไอห่าลากมึงจะเอามากใช่ไหม มึงไปไหนมึงแม่ เห็นแหละ เอา เอาสิเอา เอา เอาหมด เออ สวย ดักดีนักสัตว์ พี่มึงไง โอ้ยแหละ ด้วยคำหน้าด้านนี้ <laughs> ด้วยคำหน้าด้านนี้ เอ๊ะ ตอนนี้เราค่อนข้างจะ confirm ว่าเราฆ่านาตาเลียได้ <laughs> เหรอวะ ของมันแค่นั้นน่ะ มีแต่แรงอะไรวะ โอ้โห เขารู้ดีว่ะ แล้วก็ไม่ใช่ฮิวในมือเนาะ อัดอัดตรงนี้เลย แล้วแฟนนี้ก็หนีกูไปแล้ว แฟนนี้ อันนี้ก็เกินไปนะ พูดตรง ไม่โดน The fuck อะไรเนี่ย ฮะ อ๋อ ก็ว่าเกิดอะไรขึ้น สวย สวยพี่สวย รีบจบเถอะ ได้โปรด มันนานมาก กูเริ่มทำใหญ่แล้ว จะต้องไม่รอด กูจะดักตรงนี้ อะไรของมึงเนี่ย ตัวนั้นได้อยู่ ทำไมหลิงกูหนาจังวะ หลิงกูหนาแปลออกกูรู้แล้ว ใช่ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะหน้าหลิงโลม เริ่มหลิงโลมไปเรื่อย อ่า ฮิวขั้นสุดยอด ฮิวกระปุ๋ยหนึ่ง โหได้วะ ได้เฉยเลยงงนะ สวย อันนี้ก็ดักเก่งแล้วเกิน สวย ตีเถอะ ได้โปรด ฮิว ฮิวขั้นสุดยอด อ้าว คีบหาย เหลือใครวะ เบอร์ดี้ three in one มันคือเทคนิคของการเล่นโบดี้ ให้ดี อย่าเล่นหาอะไรกันมาเนี่ย จบเถอะ โอ้ เกือบตายแม่งเลย แพ้แดน ดาบสวยนี่ <laughs> ดาบสวยนี่ สวย เอ็ม วี พี ฮะ เอ็ม วี พี ขอดู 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 ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ว้าว เดี๋ยว ซับที่ดี